สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับข่าวของเราในวันนี้เราจะมาติดตามข่าวคณะรัฐมนตรีได้มีการเคาะงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท อนุมัติ เก้า โครงการของกรุงเทพมหานครนะครับ จะมีโครงการอะไรบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติโครงการของกรุงเทพมหานครจำนวน เก้า โครงการในวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ทั้งนี้ทั้ง เก้า โครงการจะต้องเป็นโครงการที่จะต้องมีการก่อหนี้ผูกพันงบประมาณมากกว่า หนึ่ง ปีงบประมาณ สำหรับรายการที่มีวงเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป พร้อมกับมีการอนุมัติให้กรุงเทพมหานครนำค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการดังกล่าว ยื่นเป็นคำขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อสำนักงานงบประมาณต่อไป สำหรับ เก้า โครงการของกรุงเทพมหานครที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติครั้งนี้นะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง โครงการก่อสร้างสะพานเกียกกาย สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่ สี่ ก่อสร้างทางยกระดับและถนนฝั่งพระนครจากแยกสะพานแดงถึงถนนกำแพงเพชร ในวงเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท สอง โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณแยกเกียกกายช่วงที่ ห้า ก่อสร้างทางยกระดับและถนนฝั่งพระนครจากถนนกำแพงเพชรถึงถนนพหลโยธิน ในวงเงิน หนึ่งพันยี่สิบห้า ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ ห้าร้อยสิบสองจุดห้า ล้านบาท สาม โครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำคลองพระยาราชมนตรี จากคลองภาษีเจริญถึงคลองสนามชัยในวงเงิน หกพัน ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ สามพัน ล้านบาท โครงการที่ สี่ โครงการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กสมอยึดด้านหลังคลองบ้านไผ่จากบริเวณคลองพระยาราชมนตรีถึงบริเวณสุดเขตกทม วงเงิน หนึ่งพันยี่สิบแปดจุดสาม ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณทั้งหมด โครงการที่ ห้า โครงการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมระบบรวบรวมน้ำเสียคลองแสนแสบจากบริเวณประตูระบายน้ำมีนบุรีถึงบริเวณประตูระบายน้ำหนองจอกในวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณทั้งหมด โครงการที่ หก เป็นโครงการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กคลองบางนา จากคลองเคล็ดถึงบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่ หนึ่ง จากคลองเคล็ดถึงคลองหลอดสอง ในวงเงิน หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ ห้าร้อยสี่สิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาท โครงการที่เจ็ด โครงการก่อสร้างส่วนต่อขยายอุโมงค์ระบายน้ำใต้คลองบางซื่อจากถนนรัชดาภิเษกถึงคลองลาดพร้าวในวงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท โครงการที่แปด เป็นโครงการบำบัดน้ำเสียมีนบุรีระยะที่สองนะครับ ในวงเงิน สองพันเก้าร้อยสอง ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท และโครงการที่เก้า โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งบริเวณทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครและศูนย์สำรวจและเฝ้าระวังชายฝั่ง ในวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เป็นเงินงบประมาณและเงินนอกงบประมาณอย่างละ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท เราจะมาปิดท้ายกันที่ความคืบหน้าของคลองผดุงกรุงเกษมโฉมใหม่ซึ่งมีการปรับปรุงนะครับ โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาผู้ใช้ Facebook ชื่อต้นตาลกฤษฎีสิทธิบุตรได้มีการโพสต์ภาพทางเดินริมคลองผดุงกรุงเกษมช่วงหลังหัวลำโพงลงใน Facebook กลุ่ม Future of Thailand โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพหลังจากที่โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งมีระยะทางรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เมตร แบ่งเป็น หก โซนได้แก่ โซนที่หนึ่ง ตลาดน้อยระยะทาง หกร้อยแปดสิบ เมตร โซนสอง หัวลำโพงระยะทาง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เมตร โซนที่สาม โบเบระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร โซนที่สี่ นางเลิ้งระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร โซนที่ห้า สถานที่ราชการระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร และโซนที่หก เทเวศระยะทาง เจ็ดร้อย เมตร โดยโซนหัวลำโพงจากช่วงสะพานเจริญสวัสดิ์ถึงสะพานกษัตริย์ศึก เป็นโซนนำร่องของโครงการนี้ และในขณะนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผู้ใช้ Facebook ชื่อต้นตาลกฤษฎีสิทธิบุตรได้โพสต์ภาพทางเดินริมคลองผดุงกรุงเกษมช่วงหัวลำโพงลงใน Facebook กลุ่ม Future of Thailand แสดงให้เห็นถึงความสวยงามน่าใช้งาน สำหรับการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองผดุงโฉมใหม่จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปกลายเป็นย่านริมคลองที่น่าอยู่ทำให้คนกรุงเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้มากขึ้นโดยมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของคลองที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เพิ่มทางเท้าให้กว้างขึ้น ห้าถึงเก้าจุดห้า เมตร โดยปรับจุดจอดรถและแนวกระถางต้นไม้เดิมออก เปลี่ยนพื้นที่ทางเดินเท้าให้ได้เดินเล่นและออกกำลังกายแบบปลอดภัยเพราะมีทางลาดสำหรับผู้ใช้รถวีลแชร์และคนพิการให้ทุกๆคนใช้พื้นที่ร่วมกันได้ สอง นำราวกันตกทรายล้างเดิมที่หนาออก เปลี่ยนเป็นราวกันตกใหม่ริมคลองที่มีความโปร่งและกลมกลืนมากขึ้น พร้อมกับขยับไปไว้ชิดกับขอบตลิ่งเพื่อให้คนมีพื้นที่ในการเดินมากขึ้น สาม เพิ่มขนาดท่าน้ำให้กว้างขึ้นให้มีพื้นที่นั่งเล่นพบปะพูดคุยพักผ่อนหย่อนใจกันได้มากขึ้น สี่ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมให้เป็น street tree ที่มีความร่มรื่นและสวยงาม ห้า ทำทางเดินลอดใต้สะพานกษัตริย์ศึกให้มีทางเดินข้ามไปฝั่งโบเบได้อย่างปลอดภัย ให้ทุกคนสามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายก็สามารถทำได้ สำหรับการฟื้นฟูคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ เป็นหนึ่งในคลองที่ทางกรุงเทพมหานครได้มีการกำหนดการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อให้มีแหล่งน้ำให้สวยงามสะอาด มีสภาพแวดล้อมที่ดี ทำให้คลองสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอาทิเช่น เป็นเส้นทางสัญจร สถานที่พักผ่อน สถานที่ออกกำลังกาย โดยคาดว่าโซนอื่นๆ ตลอดคลองผดุงกรุงเกษม จะแล้วเสร็จพร้อมเปิดใช้งานอย่างเต็มรูปแบบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำหรับการพัฒนาคลองสายหลักอย่างคลองผดุงกรุงเกษมเป็นหนึ่งในโครงการฟื้นเมืองเชื่อมย่านสานอนาคตที่ต้องการฟื้นฟูย่านเมืองเก่าของกรุงเทพนำร่องคืนวิถีชีวิตริมคลองในอดีตควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยการให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้ใช้ประโยชน์ช่วยกันดูแลรักษาคลองให้สะอาดสวยงามและปลอดภัย ซึ่งก่อนหน้านั้นทางกรุงเทพมหานครได้มีการทำโครงการเรือโดยสารรักโลกเปิดเส้นทางสัญจรทางน้ำกลางเมืองเพื่อให้บริการเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ และสามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะหลักได้แก่รถโดยสารประจำทางรถไฟฟ้าและเรือด่วนเจ้าพระยา ทำให้คนกรุงเทพมหานครสามารถลงเรือต่อรถ ขึ้นรถต่อเรืออย่างสะดวกจนถูกบันทึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองแรกในภูมิภาคอาเซียนที่เพิ่มทางเลือกของการเดินทางด้วยการบริการเรือขนส่งสาธารณะให้สะดวกยิ่งขึ้น ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ